FC เขตสัมพันธวงศ์ส่งเหรียญอะไรมาขาย ติดตามได้ใน ป.ปามาเปิดกล่อง ยินดีต้อนรับบรรดาชาวนักสะสมเหรียญกระสาบทั้งท่านหญิงท่านชายทุกคนทุกท่านฮะเข้าสู่ช่องของป.ปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเนาะ เดี๋ยวพบกันใน EP นี้ท่านผู้ชมฮะพบกันวันนี้วิดีโอนี้ป.ปา มาเปิดกล่องให้ดูเนาะเปิดกล่องให้ดู มี FC เขตสัมพันธวงศ์ส่งเหรียญมาให้ช่องของป.ปาไม่มั่นใจว่าเป็นรอบที่2ไหมสำหรับเจ้านี้ป.ปาจำได้เขาว่าเขตสัมพันธวงศ์ <laughs> ไม่มั่นใจท่านผู้ชมฮะ อ่ะอย่างไรก็แล้วแต่ละอยู่ที่ไหนก็ส่งเหรียญขายได้นะท่านผู้ชมนะฮะอยู่ที่ไหนก็ส่งเหรียญขายได้นะขอให้ เหรียญนั้นเป็นช่องที่ป.ปาประกาศรับซื้อไม่ว่าจะอยู่ ภาคเหนือภาคตะวันออกภาคตะวันตกที่ไหนก็ตามแต่ฮะนะหากเหรียญของท่านเป็นไปตามที่ช่องของป.ปาประกาศรับซื้อเนาะก็ป.ปารับซื้อจริงๆฮะท่านผู้ชมโอเคเนาะเดี๋ยวป.ปาขยับกล้องสูงนิดนึงอ่ะ เดี๋ยวเราดูกันฮะ เวลานี้เป็นเวลาอัดคลิปที่พบค่ำแล้วท่านผู้ชมฮะ <laughs> ป.ปาขออนุญาตปาดเอาเหรียญออกก่อนนะฮะตัดเอาเหรียญออกก่อนเนาะเพราะว่าเขาเป็น ผ้าก๊อซเทป ป.ปาปาดยาก ป.ปาใส่ถุงมือโอเคนะนี่คือเหรียญที่ นักสะสมส่งมาให้ท่านผู้ชมฮะ ใครที่ดูอยู่ก็ใส่ใจดูนะใส่ใจดูนิดนึงว่าป.ปารับซื้อเหรียญอะไรแล้วก็ดูว่าในเนี้ยป.ปาจะบอกว่าเหรียญนี้เป็นเจ้าของเหรียญเขาขอติดมาหรือว่าเป็นเหรียญที่ป.ปารับซื้อเป็นหลักๆเนาะอันนี้ก็น่าจะเป็นใบรายการระบุจำนวนเหรียญบ้าง หรือไม่ก็ใบบัญชีธนาคารเขาโอเคเนาะเดี๋ยวป.ปาเทออกเลยนะฮะ1 2 3 4 5โอเคนะตรงนี้ไม่มีแล้วนะอ่ะเทอีกฮะ1 2 3 4 5อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันท่านผู้ชมฮะว่ามีเหรียญเด็ดๆไหมหรือว่าเป็นเหรียญที่ พบเจอได้ง่ายแต่ยังพอขายได้ในวงการนักสะสมอ่ะท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวเราดูกันตรงนี้เนาะ รู้สึกว่าจะเป็นเหรียญที่ระลึกท่านผู้ชมฮะนะ อ่ะอันนี้เป็นเหรียญที่ระลึกรู้สึกว่าจะเป็นปีเดียวกันเลยนะอ่ะเป็นปี09นี่เจ้าของเหรียญบอกมาโอเคแล้วท่านผู้ชมมาเป็น1 บาทที่ระลึก เดี๋ยวป.ปาเทให้ดูเลยเนาะเทให้ดูเลยอ่ะ คือป.ปาขอตัดออกเลยนะป.ปาใส่ถุงมือ เปิดปากถุงไม่สะดวกเนาะอ่ะ ท่านผู้ชมฮะอ่ะ พอจะมองเห็นไหมนี่คือเหรียญ นี่คือเหรียญ1 บาทที่ระลึกท่านผู้ชมฮะ1 บาทที่ระลึกนะรู้สึกว่าจะเป็นวาระเดียวกันน่าจะ เป็นเหรียญที่ก็ผ่านการใช้งานแล้วแหละนะเนี่ยดูแล้วเป็นผ่านการใช้งานแล้วแต่ว่า เขาก็ สภาพเขายังสวยอยู่ท่านผู้ชมฮะนะ ผ่านการใช้งานนะถ้าเหรียญไม่ถึงกับว่าล้างไม่ออกเลยขัดไม่ออกเลยถ้าสภาพอย่างนี้เรา ก็ยังรับๆกันอยู่นะท่านผู้ชมนะปอปาก็เอามาเก็บมาดองไว้บ้างจังหวะปล่อยไม่หมดบ้างก็ต้องรอใช้เวลานะก็ไม่เป็นไรก็ทยอยส่งมาท่านผู้ชมฮะมีอะไรก็คุยกับน้องแอดมินนะยังหาพบเจอได้ง่ายเห็นไหมฮะนะอ่ะดูเอาเนี่ยเนาะปอปาไม่แกะออกจากถุงเล็กแล้วนะเนี่ย เป็นวาระแบบเนี้ยโอเคไหมนี่ เห็นไหมฮะอ่ะอย่างนี้ชัดกว่าเนาะคมกว่าอ่ะเนี่ยท่านผู้ชมฮะนะอ่ะ หนึ่งชิ้นละหนึ่งชิ้นเดี๋ยวเรามาดูต่อท่านผู้ชมฮะ เปิดได้ไหมเอ่ยเดี๋ยวปาลองเปิดดูก่อนนะ1 2 3ได้อยู่ท่านผู้ชมฮะ ตรงนี้อ่ะผลักไปตรงนี้นิดนึงเทลงมาท่านผู้ชมฮะเทลงมาเอ้าเทลงมาท่านผู้ชมฮะนี่ก็เป็นเหรียญอ่ะตรงนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็นเหรียญ1 บาทที่ระลึกเช่นเดียวกันท่านผู้ชมฮะเป็นเหรียญ1 บาทที่ระลึกนะ เป็นเหรียญ1 บาทที่ระลึก อันนี้เดี๋ยวป้าขอดูให้นะฮะ1 บาทที่ระลึกเนี่ยท่านผู้ชมฮะนี่วางไว้ก่อนนะเป็นเหรียญ1 บาทที่ระลึก ใส่รวมกันมาอย่างนี้เห็นไหมฮะนี่นะฮะโอเคฮะนะเหรียญเขาสภาพสวยดีนะเนี่ยท่านผู้ชมนะเหรียญเขาสภาพสวยดีจะเป็นผ่านการใช้งานมาแล้วถ้าเขาทำความสะอาดเป็นปาก็ไม่ได้ขัดอะไรท่านผู้ชมนะเนาะมันเป็นสิทธิ์ของเขานะสิทธิ์ของเขาเขาสะสมอยู่เขาอยากดูอยู่บางเหรียญก็อาจจะไม่ผ่านการใช้งานปาอาจจะพูดภาพรวมนะแต่บางเหรียญบางถุงอาจจะผ่านการใช้งานมาไหมเนี่ยเดี๋ยวปาทำรายการเสร็จแล้วปาจะใส่ถุงคืนไปก่อนเนาะอ่ะตรงนี้อย่างนี้เนาะอ่ะฮืดชึบเนี่ยท่านผู้ชมฮะอ่ะอันนี้เป็นเหรียญ1 บาทที่เรียกว่าละย่อยๆนะเดี๋ยวปาตรวจให้อีกครั้งหนึ่งโอเคเนาะ เหรียญนี้รู้สึกจะติดมาท่านผู้ชมฮะอันนี้น่าจะเป็นเหรียญ เนี่ยอันนี้เป็นเหรียญเด็ดนะ ถ้าปากับน้องเขาเช็คให้ได้ก็ไม่มีปัญหานะอันนี้รวมมากับเหรียญไม่เด็ดนะอันนี้เป็นเหรียญที่ราคาสูงกว่าอ่ะปาตรวจเจอปาก็จะแยกแล้วก็ให้น้องเขาคิดราคาเพิ่มให้นะไม่ต้องกังวลท่านผู้ชมฮะนะเนี่ยอ่ะมารวมกันนะ อันนี้สูงกว่าราคา1 บาท 3 รอบ ถ้าอย่างนี้ก็ราคาไม่กี่บาทอย่างนี้ราคาสูงกว่าปาแยกไว้ให้นะถ้าปาเจอท่านผู้ชมนะบางทีเหรียญเยอะๆเนี่ยปาก็เช็คไม่ออกเหมือนกันเนาะอ่ะอันนี้อะไรเอ่ยเนี่ยท่านผู้ชมฮะ อ๋อเหรียญที่ระลึกดูกันสิดูกันสิ ปอปาอาจจะไม่ได้พูดสิ่งสำคัญท่านผู้ชมนะวันนี้มาเปิดกล่องรับเหรียญนะมีเหรียญแบบนี้แล้วก็พูดกันไปบางทีก็อาจจะพูดเลยไปทางอื่นบ้างอะไรบ้างก็คือไม่อยากให้ซีเรียสกันนักอย่างแบบเหรียญไม่น่าเข้ามาดีปอปาก็ไม่ต้องซีเรียสนะฮะรู้ว่าเป็นเหรียญหาง่ายแต่ปอปาก็ไม่ซีเรียสอ่ะอันนี้เป็นเหรียญ10 บาท 2 สีที่ระลึกอ่ะโอเคเนาะ อ่ะเราให้ดูกันเนี่ยสภาพสวยท่านผู้ชมครับแบบนี้สภาพสวยนะ ใครมีก็ติดต่อส่งมานะฮะนะติดต่อส่งมา รับซื้อทุกวาระฮะยกเว้นกาญจนาภิเษกก่อนเนาะ วาระอื่นก็รับซื้อแล้วก็ถ้าจะส่งมาเป็น100เหรียญกี่เหรียญก็บอกน้องแอดมินเขาว่ามีอยู่ประมาณ100เหรียญก็มีอยู่ประมาณ10วาระ7วาระอะไรประมาณนั้นก็คุยกันก่อนนะเดี๋ยวน้องแอดมินเขาจะได้ไปเช็คแล้วก็บอก คุยกับเจ้าของเหรียญให้ชัดเจนเนาะอ่ะโอเคไหมหลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะ มาเรามาดูกันเนาะเรามาดูกัน ไม่มั่นใจว่าเงาแสงเงาประปา ปิดแสงสว่างหรือเปล่าโอเคนะฮะ อันนี้ก็ใช่ฮะน่าจะเป็นวาระใกล้กันแต่ว่าน่าจะเป็นคนละปีพศจริงไหมเอ่ยอันนี้พศ09อันนี้ ใช่ฮะอันนี้เขาคล้ายกันท่านผู้ชมฮะแตกต่างกันที่ปีพศดูก็เหมือนกันนะแตกต่างที่ปีพศ อันนี้เป็นปี09ท่านผู้ชมฮะเนี่ยนะปีพศ09เห็นไหมฮะ ส่วนนี้เป็น13ท่านผู้ชมฮะนะ เขาเป็น1บาทที่ระลึกเช่นเดียวกัน1บาทที่ระลึกเช่นเดียวกัน ก็ลองดูนะฮะใครมีแบบนี้สภาพ ประมาณนี้ก็ลองติดต่อส่งมานะฮะนะลองติดต่อคุยกับน้องแอดมินดูโอเคนะฮะวันนี้ป้าปามาแบบเนิบๆป้าปาง่วงนอนท่านผู้ชมฮะป้าปาตื่นดึกทุกวันฮะแต่ก็มีความสุขในการทำงาน ป้าปาเป็นคนตื่นดึกอยู่แล้วไงท่านผู้ชมนะ <laughs> ท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญ ไม่ผ่านการใช้งานฮะ เนี่ยเหรียญเขาไม่ผ่านการใช้งานก็จะออกน้ำเงาอย่างนี้นะฮะนะเนี่ยนะเนี่ย อันนี้คือเหรียญ5บาทที่ระลึกวาระประมาณเนี่ยเป็นวาระที่ยังพบเจอได้ง่ายก็มีทั้งวาระเด็ดๆด้วยอันนี้เป็นวาระเรียกกันว่าวาระย่อยๆเนี่ยท่านผู้ชมเป็นวาระย่อยๆนะอ่ะเนี่ยนักสะสมเขามีไว้เยอะครับบางคนเพราะว่าเหรียญ5บาทที่ระลึกประมาณเนี่ยเขาผลิตออกมาเยอะท่านผู้ชมนะเขาผลิตออกมาเยอะ แต่ละวาระนั้นผลิตเยอะ ถ้าไม่เยอะเขา นึกภาพเลยท่านผู้ชมฮะถ้าไม่เยอะเนี่ยเขาไม่ส่งมาขายได้ระดับนี้นะครับนะท่านผู้ชมนะเพราะบางคนอยากจะบอกว่าบางคนบางท่านอันนี้ฟังประปานิดนึงบางคนบางท่านมีอยู่เหรียญเดียวฮะนะก็ส่งมาให้เราตรวจสอบพอเราประเมินราคาไปหลักบาทหลักอะไรเนี่ยก็ อันนี้ป้าปาแจ้งให้ฟังนะ ก็บอกว่าโอ้ยราคาถูกจังไม่ขายเราเก็บไว้ดีกว่าท่านผู้ชมฮะคือป้าปาอยากจะให้ดูข้อมูลตรงนี้เนี่ยเหรียญแบบนี้ท่านผู้ชมฮะนะคือท่านเก็บไว้ก็ได้ป้าปาก็แนะนำดีใจด้วยเนี่ยเหรียญ5บาทที่ลึกแบบเนี้ยเนี่ยท่านผู้ชมสังเกตดูเอานะเขาผลิตออกมาเยอะท่านผู้ชมเยอะมากเลยนะเนี่ยฉะนั้นราคาที่ป้าปาขายออกก็ราคาหลักสิบหลักบาทเท่านั้นเองนะถ้าเก่าๆนี่หลักบาทเท่านั้นเองเราก็เลยรับไม่แพงท่านผู้ชมฮะถ้าช่องใหญ่ๆโตๆระดับประเทศไทยเนี่ยเขาอาจจะไม่รับด้วยซ้ำนะให้เก็บข้อมูลที่ป้าปาบอกไปด้วยป้าปาไม่โกหกหรอกท่านผู้ชมนะไม่โกหกหรอกเรื่องแบบนี้ไม่รู้จะโกหกไปทำไมถ้าโกหกเราโกหกเอาหลักแสนดีกว่าเนาะแต่ก็โกหกไม่สำเร็จอยู่ดีนั่นแหละเพราะว่าทุกวันเนี่ย เจ้าของช่องกับคนขายเหรียญเนี่ยเขารู้ข้อมูลเกือบจะเท่ากันหมด แทบจะทุกเปอร์เซ็นต์นะทุกผู้ชมท่านผู้ชมเนาะอ่ะ เราก็พูดเล่าสู่กันฟังสนุกสนุกกันไปเนาะ อ่ะมาเปิดถุงสุดท้ายฮะถุงสุดท้ายรายการนี้ที่ปอปามาเปิดกล่อง ท่านผู้ชมฮะอันนี้เป็นเหรียญ2 บาทที่ระลึกสภาพ บอกได้เลยว่าไม่ผ่านการใช้งานฮะไม่ผ่านการใช้งานขอชมเชยเจ้าของเหรียญท่านนี้ฮะนะ จะเป็นเหรียญที่ท่านไป เก็บนานปีแค่ไหนปอปาขอชมเชยนะหรือว่าไปมาจากไหนปอปาไม่รู้ว่าเหรียญของท่านสวยดีนะสวยก็บอกว่าสวยนะถ้าไม่สวยก็ได้ยินปอปาจะบ่นเสมอเสมอเนาะนี่เหรียญของเขาสวยดีปอปาคงไม่แยกวาระให้ดูท่านผู้ชมนะเว้นแต่ปอปาจะใช้สายตาสอดส่องไปเจอเหรียญเด็ดๆปอปาจะเอาออกให้แต่นี่น่าจะมีจริงๆท่านผู้ชมนะเนี่ย เดี๋ยวปอปาช่วยดูเดี๋ยวให้น้องแอดมินช่วยดูด้วยแล้วกันเนาะเพราะเวลาก็ล่วงเลยมาค่อนข้างเยอะเดี๋ยวปอปาช่วยดูให้แล้วกันว่ามีเหรียญเด็ดกี่เหรียญแต่ปอปาเจอแล้วล่ะนะเหรียญหนึ่งเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยเห็นไหมฮะ ปอปาไม่มั่นใจว่าเจ้าของเหรียญอาจจะดูไม่ทั่วถึงหรือว่า จงใจให้เรามาแยกฝั่งนี้แต่ไม่เป็นไรให้มาถึงมือปอปาแล้วถ้าปอปามีเวลานะคลิปไม่เดินไม่กินเวลาจนเกินไปนี่เดี๋ยวปอปาดูให้นะแต่น้องๆเขาบางครั้งเขาก็งานยุ่งเขาอาจจะไม่ได้ดูปอปาดูตรงนี้ให้เลยนะฮะ อ่ะท่านผู้ชมฮะน่าจะมีเหรียญเด็ดอยู่2เหรียญโอเคไหมฮะจริงๆด้วยท่านผู้ชมฮะเนี่ยเขาใส่มากับวาระย่อยๆไงนี่เป็นปีต้นไม้ท่านผู้ชมฮะนะอย่างน้อยๆราคาเขาก็สูงกว่าวาระย่อยๆแบบนี้อ่ะปอปาเจอปอปาแยกให้นะวันนี้เราเจอเหรียญอยู่3เหรียญท่านผู้ชมฮะเหรียญที่นักสะสมเขาใส่ปะปนมาก็คือเป็นเหรียญที่มีราคาเกินหน้าเหรียญวาระย่อยๆ หาไม่เจอแล้วแต่มีอีกเหรียญหนึ่งไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวปอปานี่ไงท่านผู้ชมฮะนี่นะฮะอ่ะอันนี้2บาทปีต้นไม้ใครที่มีนะฮะ2บาทปีต้นไม้ราคาแรงกว่าวาระแบบนี้โอเคไหมท่านผู้ชมราคาแรงกว่าวาระย่อยๆอ่ะปอปาเจอปอปาแยกให้ฮะเนี่ยนะ โอเค2เหรียญละแล้วก็นี่อีกเหรียญหนึ่งเหรียญ1บาทที่ระลึกท่านผู้ชมฮะอันนี้ พระชนมายุครบ3รอบรัชกาลที่9อันนี้ก็เป็นวาระเด็ดๆนะโอเคเนาะศึกษาไว้ฮะอย่างปอปาแยกออกได้ดูอ๋อแบบเนี้ยนะเป็นเหรียญที่มีราคาสูงกว่าวาระย่อยๆถึงจะไม่มากแต่ยังไงก็ยังดีกว่าที่ถ้ามาช่องปอปาไม่เป็นไรเนาะถ้าเราไปซื้อขายเนี่ยก็พยายามศึกษาดูให้ดีโอเคท่านผู้ชมฮะ คลิปนี้ปอปามาเปิดกล่องรับเหรียญมาจาก กรุงเทพมหานครประมาณนั้นท่านผู้ชมเขตกรุงเทพอะเนาะก็ประมาณนั้นท่านผู้ชมฮะอ่ะเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่ใครมีเหรียญแบบนี้ก็นะสภาพขอสวยๆอย่างนี้ก็สามารถติดต่อส่งขายช่องปอปาได้นะฮะแต่บอกไว้ก่อนเหรียญพวกนี้ เป็นเหรียญราคาหลักหน่วยเท่านั้นเองท่านผู้ชมฮะหลักหน่วยหลักสิบเท่านั้นเองนะฮะไม่มีราคาหลักร้อยนะยังไม่มีราคาหลักร้อยมีเป็นบางวาระแต่ที่เทให้ดูวันนี้ไม่มีราคาหลักร้อยเลยนะฮะราคาขายเข้าใจปะปาเนาะจะได้รู้ข้อมูลท่านผู้ชมฮะนะจะได้รู้ข้อมูลคลิปนี้ปะปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ สบายใจได้รับเหรียญใหม่ๆท่านผู้ชมฮะสวัสดีครับ